แม่เอ้ย เมีย อ้าวหมอราตีคุณเกือง ให้หายเพียเจ็บปวดนวดห้อยน้ำรบบาดแส บักพามเน้นกันเข็นตี ยม อ้าวขึ้นนั่นพระเจ้าเพีย เสียพีลาดกรุงสนใจ นิท่าไป เกิดนิมิตกันเกิดฝันบ่คือเขา พอตัว ฝันว่าชายชราเขาเอาดอกบัวมายืน ดอกหนึ่งบานสดชื่น ดอกหนึ่งจุ่มยังบ่อากะใส่จ้าสะอาดสี สวงสุบินเพียงสำมีสะดุ้งตื่นนะเหมือนผักหักเชิญ โหนมาไทยทักเสียงอยู่จังใดบ้าง พญาก่อนโหนอ่างบ่มีล่างสิสุขใน บอกว่าญาติทางไกลสิขึ้นมาผ่อนมาสนใส่เจ้ากระเบิกบานเหี่ยวเมือง บัดนี้ย้อนก้าวการบักพามหยาบกันสู้สุข ลมจะปกสาขาสว่างตาดอกย้ำเศร้า อินรักษาส่องเงากะหายนี้คืนที่ ฝ่าวจูงอ่อนกันสองเสีย จอนละเลือ ฟังหอนฟังหอนขึ้นไปตอนนางอามิตตา เหี่ยวเมือ มักขาเที่ยวข้างนา เป็นสองแยกมักวิธี เส้นหนึ่งไป สีพี่เส้นหนึ่งไปตะลึงแฟน ขามันแหงนดูฟ้า ลงมักข้าวบดตองที ฝ่าวจูงอ่อนสองสี จนละเลฟังอ่อนขึ้นไปตอนอมิตกา โยมแม่เอ้ย มักพาเที่ยวอยู่ข้างหน้าเป็นสองแยกมักวิถี เส้นหนึ่งไปสีพี่เส้นหนึ่งไปตะลึงแฟ น
อยากเยอะใส่กระเป๋าเลย
ผามันเหงียนดูฟ้า ลงมาฆ่าบททวนที ฝ่าจูงอ่อนสองสี่ ย้อนละเออนอฟังอ่อนขึ้นไปก่อนอมิตตา
ใส่กระเป๋าใส่กระเป๋า
เหี่ยว
ใส่กระเป๋าเลย ใส่นั่นก็ใส่กระเป๋า
ออกจากพระนคร มีพ้นรถ
ใส่ลงไปมันจะหลง
และมากับพ้นสางดอกแหง
แล้วก็หัวซึบ
ตัดทางเข้าสู่แฟนแดนด้านเขาวงปูดเสียงไสโยลังทดนะ เสียงไสโย ลังทดสนั่นเนียงกันดังก้อง พระเวทพามัสีนองเมียแพงไปลีซ้อน บ่ทราบว่าสาวนคร เสียเสียมาปนให้มนเสียน พระนางมัทสีทราบตลอดสิ้นอินประสาทพระพรชัย บ่ใส่ให้ศัตรูหากแม่นพ้นแผ่นลาน กุงสนไสจานตานกะสองล้านพร้อมแม่ยา อ้าวพร้อมแม่ยาเกิดโศกา พวกกษัตริย์พบพ่อกันแล้วกะโศกตม เหี่ยวเมือน วิสันดีเท้าลมสลม วิสันดี เท้า ลม อากอดกันสนิทสุระเสียงกะหายมิตรมัวป่าสาทั้งคาย เสียใจไหล กันแล้วสลบตายปันพักลวกพวกว่าตายแม่แต่น้อย แต่น้อยกะหาได้ แม่นบ่ นะ สร้างได้มาจังสี่ อยู่ในป่ากับเกื้อกัน โยมโยม อ้างมาเสสักติกจุกจ้อย สามสิบหกห้าขาอ้อยฝอยเกินควรกับบ่ได้ กับบ่ ได้ นักตอนไล่กะจนมา มักบุกตรงเจ้าฟ้าศิลาปาขันกับปลาง การเดินทางสามเดือนเสียบงานขึ้นต้อง เอาน้องเมีย นครกันมาหอดแล้วก็จบแล้ว ถึงแปวจนหมดทางสี่สิบแปดพระคาถาเวสสันตราธิราชไทยธิราชไทยได้เป็นเจ้าอีกเทื่อสอง ขอเทศโปรดบอกพี่น้อง จบท่องเรียงสุนทรสารเหี่ยว นัง สุนทรสารจากท้องเพชร ผู้ประดิษฐ์ก่อนยอ ประชุมชาติกยอ อ้าวเวียนมาดอกกับชาติท่านนักปราชญ์กสิหูสิหูไข่ทางปองพระโอ อ้าวสู้ชกกินเนาะโง่ บักสุดเป็นโรคเก่าเนาะอืม ขาปูขาปู ชูชกกินเนาะโง่ได้กับชาติปาลิวัตอาลัชีเทวทัตกัตตอกรรมอนันสาง พระสุธาก็เลยมา หุบเอาเมสีเลียอเวจีน รกไม่ นรกไม่บ่ทันได้ อองสิ อันมิตตานางงำนางงำงำกันงูข้าวบักพามตายเกิดละอายบ่ไปรับเอาสิ่งของทองก่อนกลุ่มสนใสหุ่นหอนถึงสันดอนกระดูกอ่อนเตรียมออกจากพระนคร มีพ้นรถแม่มาพ้นสร้างกะแหง ตา ทางเขากระสุแฟนแดนด้านเขาวงกูดเสียงไซโย ลันทดสนั่นเมียงกระดังก้อง พระเวทพามัสีน้องเมียแพงไปลีซ้อนบ่ทราบว่าพระนครปวดแต่ศึกตั้งหาสิงหาปล้นให้มนสิน ยม มาสีสาบตลอดสิ้นอินประสาทพระพรชัยบ่ใส่ไทยศัตรูหากแห่งพ้นนอกแห่งลาน อ้าวอย่าลืมเด้ออย่าลืมนายนักการสิบอกตรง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  อานนทะอานัชา ตามรักษาสัพพัญญูตลอดนิรพานสิ้น จอมบุดิน สนใจเจ้าคือสุดโทผู้ลูกสา อ้าวส่วนว่านางแม่พุทธดี ได้แก่นางสิริมหามายา เป็นมารดาพุทธเจ้าพุทธเจ้าบ่นานเนินกะเล่า
ว่าอย่างแท้
ชาลีพี่น้อผู้ เกิดเป็นพระกะละมุนประถมองค์สมันเห็นกระเด็นเกินฝูงเพื่อน ทีมวงเวียนกันหาลา คือคนละบังนา สาวิกากิเลส ส่วนว่าชีที่ดังบาง อ้าวยโส ธารา หนักหน่อยพิมพ์ผ้าหอยตะตอ เวสสันดรพุทธอดดาง มีนามว่าสัพพัญญู มีนามว่าสัพพัญญู ฝูงหมู่เฮา ทั้งหลายบ้านโน้นแดงสมัยนี้ ชาติเฮาเดี๋ยวนี้ มิใช่ใจดอกไทยนาบริษัททั้งสี่ ฟังดีๆสี่ สี่กษัตริย์มีภิกษุณี พระภิกษุอุบาสกอุบาสิกากับว่าแม่นไผดอก ตัว วิธีตะวันเสียง เลี้ยงสันสุนทรลำพเว พอตัวเอ้ย พอแปะเอ้ยสาธุสาธุเหียดข้าเทลังทั้งสามองค์เทศพ่อแจงพ่อแจงแสลงบ้านกะยัดเดือน นิธิตา
โอ้ย
อย่ามาหัวขวน
บ่แม่น
นั่งอยู่ซื่อๆนิธิตา
ข่อยเมาหมาก
บอนเยียงกันเทศเปลี่ยนสลับกัน พัดตัว หยุดทำนอนสารพันกันบอกอานิสงสี ขอบคุณโยมอยู่ในนี้ รัตนตยา นุภา เว ขอ อำนาจพระ ปกป้องน้องพี่ ทุกโศกโรคภัย อย่าได้ ราวี ให้ทุกท่านมี อายุยืนนาน ยึดมั่นรักธรรม องค์สัมพุทธา ทานศีลภาวนา ยึดเป็นกันชา ให้โยมได้ยนต์มรรคผลและนิพพาน ลาโยมทุกท่าน ก็มี ด้วย ประการฉะนี้ นั้น